ให้หยกโดยหยกเหรอ
คือต่อต่อออกหนัก น้องเลยน้องไม่เป็นไร โอเค
อุ้ยมือสั่นเลย
อ่าตรงกลางรบกวนหลิงพูดดังนิดนึงนะคะลูก
ได้ไหมคะ
เท่าไหร่นะ
ฮัลโหล
ห้าถึงสิบนาที
ห้าสิบนาที
สิบนาทีเหรอ
ห้าห้าสิบนาทีเหรอ
ห้าสิบ ยาวๆเลย
ห้าสิบนาที
อย่าเพิ่ง
อ่ะ
ก็เยอะไปหน่อย
ท้อพี่
โอเคได้ได้เดี๋ยวขอ
<chuckles>
หลิงหลิงขา
ไม่แต่ไปเรื่อยๆได้เลยครับ
อ่ะหลิงหลิงจ๋ากวาดพรีเซนเตอร์เลยลูกตอนเนี้ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
ใช่ รู้สึกไงบ้าง
ยังเข้าได้อยู่นะคะ
ว้าย
เ
<chuckles>
ส่วนไหน
อ้าว
ยังเหลืออะไรบ้างที่ยังไม่เข้า
ส่วนไหนที่ว่างส่วนไหน
ส่วนไหนคะ
ยังเหลือส่วนไหน
เยอะเหรอคะ
เยอะเยอะ
ได้อีกเยอะใช่ค่ะ
เออ
ใช่ อะไรที่เราชอบใช้มักจะมาดึงดูดเราเสมอ ใช่ค่ะ
อืม
ใช่
นับนิ้วได้ไหมตอนเนี้ยกี่ตัวแล้ว
ตอนนี้กี่ตัวแล้ว
เอาจริง ๆ หลิงก็ไม่ได้นับนะ แต่ว่า ก็ทำงานไปเรื่อยค่ะ ไม่ได้รับ
แต่ก็คิวทอง
หลัก
ใช่ค่ะ
ตลอด
คะ
คิวทองตลอดเลย
คิวทองไหม นี่ก็ต้องถามผู้จัดการหลิง ไม่ <chuckles> ไม่รู้คิวตัวเองเลย ก็คือวัน ๆ ก็คือรู้แค่ว่า อา วันนี้ต้องทำงานอะไร แล้วพรุ่งนี้ต้องเตรียมอะไรบ้าง ใช่ค่ะ
เหมือน น่าจะเกินหลายสิบตัวไหมคะหลิงพรีเซนเตอร์หลิงใช่ทั้งหลิงแล้วก็ร่วมกองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เกินสิบไหมอ่ะเกินสิบไหม
ถึง
พี่แหม่ม เขา
หลายสิบตัวไหมคะ
หลิงไม่รู้
เอายังไม่
ไม่ได้นับแสดงว่านับไม่ไหว
นี่ไง นี่ขนาดผู้จัดการยังไม่ได้นับเลย
นับไม่ไหวมันเยอะเกิน
หลิงก็นับไม่ถูก เลข หนึ่ง สอง สาม หนูยังนับไม่ถูกเลยเนี่ย
แสดงว่าเรียกว่านับไม่ไหวใช่ไหมคะ
นับ นับไม่ถูก นับ ไม่ได้นับค่ะ ใช่ก็ทำงาน
แต่ก็คือเข้าได้อีก
เข้าได้อีก หนูชอบทำงาน
อืม
I love my job
อ่
เออ
แล้วหนูก็จะเป็น
า
ทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด
อ่า
หนูเพิ่มยอดขายให้กับแบรนด์ที่หนูรัก
คุณหลิง
เออ
คุณหลิงครับเขาบอกว่ามีคนเขาเอากันว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
สี่เดือนโกยไปเกือบร้อยล้านเลยมีเรื่องจริงไหม
ฮะ
ฮะ
<chuckles>
เออเออ
ฮะ จริงเหรอคะ ไม่น่าใช่นะคะ
หลายๆงานไงหลายๆพาร์ท
ไม่แน่ ไม่แน่ใจค่ะ เอ่อก็
แต่ว่าทุกวันนี้เราทำงานทุกวันเลยไหมพี่หลิงเต็มเดือนเลยไหม
เต็ม เต็ม เต็มทุกวันค่ะใช่
ถ้าอย่างในหนึ่งอาทิตย์นะคะเรามีวันหยุดบ้างไหมคะ
อืม ถ้า หนึ่ง อาทิตย์เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อย่าง จริง ๆ อย่างที่คือเคยบอกว่าช่วงก่อนน่ะหลิงเคยทำงานแบบเกือบทุกวัน ก็คือทุกวันนั่นแหละค่ะ แล้วก็วันหนึ่งบางทีก็หลายงาน จนตอนนี้หลิงรู้สึกว่า เออ หลิงอยาก อยากมี เวลา ดูแลตัวเองบ้าง ก็เลยขอแบบ ถ้าเป็นไปได้ ขอหยุดอาทิตย์ละครั้ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่ เพื่อที่จะดูแลร่างกาย ฟื้นฟูแบบจิตใจ ร่างกายของตัวเอง ใช่ค่ะ
แต่ก็มีเวลาแบ่งสรรจัดสรรเวลาให้กับตัวเองไหมครับช่วงเนี้ยหรือว่ามันยังคิวแน่นอยู่อะไรเงี้ย
ใช 네 เรียกว่าใน ในวันที่คิวแน่น ๆ เราก็ยังมีเวลาดูแลตัวเอง ใช่ค่ะ
ในในหนึ่งวันเคยรับเยอะสุดกี่งานคะหลิง
สี่ สี่งานใช่
สี่งาน
ใน หนึ่ง วันสามารถวิ่งได้ สี่ งาน ใช่ค่ะ
ตอนนี้ร่างกายเราโอเคใช่ไหมคะเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรแบบเนี้ย
แข็งแรงมากนะคะ
เออ
แล้วแล้วหนึ่งวันที่เราได้หยุดอะส่วนใหญ่หลิงจะทำอะไรคะออกกำลังกายหรือนอน
อืม เอ่อ ก็ขึ้นอยู่กับว่าร่างกายแบบช่วงนั้นต้องการนอนหรือเปล่า แต่ว่าถ้าช่วงนั้นพักผ่อนเพียงพอ หลิงก็จะเลือกที่จะไปออกกำลังกาย หรือว่า Pilates เพื่อที่จะให้ร่างกายตัวเองแข็งแรงมากขึ้นค่ะ ใช่
ความฮอตของเราค่ะเราคิดว่าแบบคนแบบเราคิดว่ามันเพราะอะไรเอ่ยทำไมถึงแบบเอ้ยฮอตแบบคือไม่มีแผ่วเลย
เพราะอะไรคะ
อืมว่าความน่ารัก
เพราะว่า เพราะว่าอะไรคะ
ว่าความธรรมชาติความเป็น
ขอ ขอมอบไมค์ให้กับสื่อมวลชน เพราะอะไรคะ
ความน่า
<chuckles>
ความน่ารัก
รัก ความ
ความน่ารัก
เออ
ความ
น่าร
รับผิดชัอบ
ก
สื่อมวลชนบอกว่าความน่ารักค่ะ
ความทำงานแบบเก่งอย่างนี้ใช่ไหม
อาใช่ ใช่ เราก็เต็มที่กับทุกงานที่เรารับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็น่ารักกับคนรอบข้าง ก็คือหลิงก็เป็นคนที่เต็มที่กับงาน จริงใจกับคนรอบข้างอยู่แล้ว อะไรที่เรารับมาเราก็ต้องรับผิดชอบ แล้วก็ทำมันให้เต็มที่ ใช่ค่ะ
กับความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะคะหลิงคิดว่าแบบมันที่สุดหรือยังหรือว่าคิดว่าไปต่อได้อีกไปได้อีก
ยังไปได้
ไปได้อีก
อ่า
ไปได้อีก ยังไม่ที่สุดค่ะ ไปได้อีกเรื่อยๆ
แสดงว่าเราก็ตั้งโกของเราไว้
เป้าหมาย
ว่าจะไปถึงจุดไหนพี่หลิงมองไว้ยังไงบ้าง
โกสูงสุด
เออในใน
ที่วางไว้
Goal สูงสุดเหรอคะ
ใช่ค่ะที่เราอยากไปให้ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ตอนนี้ระยะสั้นอยากเล่นหนัง ยังเป็น
อืม
เป็น เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เรา เรายังไม่เคยลอง แล้วก็เป็นสิ่งใหม่สำหรับเรา ใช่ค่ะ
แล้ว character ถ้าเกิดว่าได้เล่นหนังจะได้ character แบบไหนที่เราต้องการ
ได้หมดเลยถ้า
ได้
ถ้าบทมันเหมาะกับเรา บทดี เราก็อยากลองเล่น หลิงไม่ติดเลยใช่ค่ะ
พี่หลิงตอนนี้มีผู้จัดมาทาบทามไหมคะมันมีมาจีบบ้างไหมเออ
ที่ผ่านมา เออมีทาบทามบ้างไหมคะ
จริง ๆ คือตอนนี้เวลาคุยงานเขาจะไม่ได้แบบทักมาติดต่อหลิงโดยตรง ก็คือต้องติดต่อผ่านผู้จัดการ ผ่านทางช่อง สาม เพราะฉะนั้นถ้าแบบไม่ได้ เขาไม่ได้คัดมาจนถึงที่สุด หลิงก็จะไม่รู้ว่าอะไรที่ติดต่อผ่านเราบ้างค่ะ
อ๋อแต่
แต่ก็
ใช่
แต่เรา
ถือว่าเป็นปีที่เป็นปีทองของเราเลยไหมครับสำหรับปีนี้เพราะว่ามันได้ทำอะไรหลากหลาย
เป็น เป็นปีที่แฮปปี
go inter ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ สามสิบ ยังแจ๋ว
อ่า
สามสิบ กำลังดีค่ะ
สามสิบยังแจ๋วปีทองด้วยเลิศ
ปีทองด้วย ปีทองด้วย
แต่จริงๆหลิงปีทองหลายปีแล้วนะ
จริงเหรอคะ
หลายปีติดติดกันเลย
ยัง หนูเพิ่ง จ หนูเพิ่งมา มาทำงานหนัก ๆช่วง
สอง
ปีที่
นี้
ปีแล้วเนี่ยสองปีปีที่แล้วก็
แล้วก็ปีที่แล้วก็พีคสุด
ปีที่แล้วก็พีคๆแล้วนะ
อ๋อ
ๆแต่ก็ไปได้อีก
ไปได้อีกค่ะ
อ่า
ใช่
แต่ความ
ทองขึ้น ทองขึ้นช่วงนี้ ทองขึ้น
<laughs> เกี่ยวแล้วเนาะ
แต่ความฮอตของหลิง
ไม่เกี่ยว <chuckles> ไม่เกี่ยวค่ะ
แต่ความฮอตของหลิงก็เกือบจะโดนคุกคาม เรื่องมันเกิดอะไรยังไงขึ้นครับที่เราโดน
อ๋ อ
ถามเรื่อง
ซาแซง
ที่เราไปแจ้งความ
ล่าสุดที่ไปแจ้งความ
ไปแจ้งความ
ที่
ซาแซงอะค่ะ
เรียบร้อย
ที่ไปแจ้งความจริง ๆ คือเมื่อ เมื่อหลายเดือนที่แล้วหรือเปล่านะ ที่หนูเคยสัมภาษณ์ไว้อะค่ะ คือก็รู้ว่าตัวเองว่ามีคนตามไปถึง ถึงคอนโด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ซึ่งหลิงก็มอบ มอบอำนาจให้ทางช่องไปจัดการแล้วใช่
ห้ารายนี้คือกลุ่มเดียวกัน
<laughs>
ก็น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันนะคะใช่
เห็นคุณตำรวจบอกว่า
สิ่งที่เราโดนกระทำคืออะไรบ้าง
อะไรนะคะ
เรา
สิ่งที่เราโดนกระทำต่างๆคืออะไรบ้างคุกคามต่าง
ก็เท่าที่ทราบมาก็คือโดนตามรถ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เอ่ออาจจะแอบ
บุกบ้าน
ใช่แอบตามมาถึงพื้นที่ส่วนตัว อืมประมาณนี้ค่ะ
มีพฤติกรรมไหนที่เรารู้สึกว่ามันรุนแรงมากเลย
จริงๆถึงถึงพื้นที่ส่วนตัวหลิงก็รู้สึกว่ามันรุนแรงมากเกินไปแล้วใช่
อ๋อ ก็คือ
ก็คือห่วงความไม่ปลอดภัย
คือล่าล่าสุดล่า
ใช่ค่ะ
ล่าสุดเห็นว่าคือคนขับรถก็คือถูกไล่ออกไปแล้วเพราะว่าเขา
คนขับรถของออมมี
มีคนขายข้อมูลให้กับ่ซาแซง
ใช เอ่อเท่าที่ทราบมานะคะจริงๆคือ อันนี้ก็ต้องรอน้องออมเป็นคนชี้แจงเพราะว่าตอนนี้มันก็มี เอ่อคนที่ต้องรับผิดชอบฝั่งนี้เขาเรียกว่าอะไรทนายเหรอหรือว่าทางช่องเขารับผิดชอบอยู่แล้วแต่ว่าเท่าที่เท่าที่ทราบมาก็คือน้องออมก็ เอ่อไล่คนที่เอ่อส่วนเกี่ยวข้องออกแล้วใช่
เพราะ
อย่างอย่างที่
ค่ะ
ว่า
เราตอนที่เราอยู่ด้วยพฤติกรรมเขาเป็นยังไงบ้าง
อืมจริงๆหลิงก็ไม่ได้ไม่ไม่ค่อยได้อยู่กับคนรถ ของน้องออมนะคะใช่ก็ไม่ได้ไม่ได้สนิทค่ะแต่ว่า ดูภายนอกก็ดู ปกติไม่ได้แบบไม่ได้มีอะไร
น้องออมมีเครียดมีกดดันอะไรไหมครับเพราะมันเป็นคนใกล้ตัวด้วยแล้วก็เป็นคนที่ไว้วางใจด้วยแต่ว่าก็กลับถูกขายข้อมูลสำหรับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่จริงๆก็ แอบเป็นห่วงน้องออมหมายถึงว่าคือเราก็แชร์กันทุกเรื่องว่าเออช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างก็รับรู้แล้วว่าเออน้องออมก็มีกังวลคือคมันใครที่โดนมาก็คงกังวลแล้วก็เครียดแหละที่ที่ที่โดนคนใกล้ตัวทำแบบนี้เขาก็คงแบบเสียใจกับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะค่ะ
ค่ะ
หลิงให้กำลังใจออมยังไงบ้าง
ใช่ คะหลิง
ให้กำลังใจออมยังไงบ้างเห็นว่าเครียดอยู่เหมือนกัน
ใช่ตอนนี้จริงๆตอนนี้น้องออมดีน้องออมดีขึ้นนะคะหลิงก็ให้อาปูไงอาปูชิคกิ้นมาเยียวยาจิตใจ
เออแต่ว่าส่วน่ตัวคือออมนอกจากไล่ออกแล้วก็ดำเนินคดีกับคนนั้นด้วยไหมครับเพราะว่า
ใช ใช่
ข้อมูลของเราก็เหมือนเขาก็เอาไปขายด้วย
ใช่ก็อาจจะมีส่วนส่วนนี้ก็ต้องให้น้องออมมาชี้แจงแล้วก็ส่วนน้องออมก็มีมอบอำนาจให้ทางช่องด้วยค่ะ
ทางช่องเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ให้เขาดำเนิน
ของหลิงยังไม่ถึงกับ
ดำเนิน เรื่องนี้ต่อค่ะ
เจอปัญหาเหมือนออมใช่ไหมที่แบบคนขับรถ
แบบนี้ใช่ไหม
ทำเรื่องน่าตกใจมากเลย
อืมคือหลังจากเรื่องลิหลิงก็มีมีคุยกับคุณรถเพิ่มเติมด้วยว่าเออมีเกิดเห็นเพราะว่าพอคุณรถอยู่ด้วยกันก็จะมีการพูดคุยกันก็ เอ่อก็ทราบคร่าวๆค่ะแล้วก็ถามว่าเออได้ทำไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พูด หมายถึงว่าบอกความความแบบ
ความจริง
ไม่ได้ความจริงว่าเออห้ามนะไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้มาตรการในการดูแลตัวเองอะค่ะของทั้งสองคนเข้มข้นขนาดไหนคะหลิง
<chuckles>
พอเจออะไรแบบเนี้ย
พอเรื่องนี้ พอเรื่องนี้ออกก็มี เขาเรียกว่าบอดี้การ์ดเข้าทันทีเลย
อ๋
อ๋อ ก็คือจ้างบริการ
จริง ๆ
อ
เพิ่ม
จริง ๆ ไม่ เอ่อ ถ้า ถ้าชีวิตประจำวันไม่ถึงกับมีบอดี้การ์ดขนาดนั้น
ครับ
คือหลิง
แต่พอเจอแบบ
หลิงกับน้องออมยังใช้ชีวิตปกติอยู่ค่ะ แต่ว่าพอมา มางาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางผู้จัดหรือว่าทางช่อง หรือว่าเวลาเราออกไปต่างประเทศ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มีคนที่มาดูแลความปลอดภัยเราเพิ่ม
พี่หลิง พี่หลิงเกิดการระแวงมากขึ้นไหมเพราะว่าทุกย่างก้าวของเราตอนนี้มันต้องระวังมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
อืม จริง ๆ ถามว่ามีไหม ก็ ก็มีค่ะ ใช่ อืม แต่ว่า ก็ไม่รู้ จะทำยังไง
อืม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 
ใช่ มันก็ได้แค่ แค่แบบระวังตัวให้มากขึ้น แล้วก็ถ้าจับได้ก็จะดำเนิน
คดี
คดีใช่
เพราะว่าแต่ละคนที่เราเดินผ่านอืม
เราเราเสียใจไหม
เสียใจ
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 ไหมที่โดนแบบนี้เพราะว่า
ไหมกับที่มันมีเกิดเรื่องแบบนี้กับเรา เพราะว่ามัน
เพราะมันเป็นคนที่เราไว้ใจเป็นคนใกล้ตัวเราอะไรแบบ
เออเป็นคนที่เป็นแฟนคลับเป็นอย่างเงี้ยพี่หลิง
ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับหลิง
อืม เสียใจสิ เพราะว่าคนใกล้ตัวหลิง ก็คือหลิงให้ใจเต็มร้อยอยู่แล้ว ใครที่แบบว่าเราให้ใจไปแล้วเขา เขาแบบทำอย่างงี้กับเราเราก็เสียใจใช่
โอเคเดี๋ยวคำถามเดียวเลยคำถามแรก อืมอ่ะโอเคค่ะคำถามสุดท้ายหลิงอยากบอกอะไรถึงซาแซงถึงคนที่ทำอะไรที่แบบคุกคามเนาะเกินความพอดีกับทั้งหลิงน้องออมนะคะลูก
อืม ก็ ก็อยากจะฝาก ฝากอะไรดีอะ จริง ๆ อยากให้หยุดการกระทำแบบนี้ ซึ่งเราก็ เราก็ออกมา แอกชัน ชัดเจนแล้วว่า เอ่อ ถ้าจับ ถ้าเจอแล้วเราก็จะดำเนิน
คดี
ดำเนินคดี ดำเนินคดีนะคะ ก็เพราะฉะนั้นใครที่แบบยังตามอยู่ก็วอนให้หยุดเลยดีกว่า อืม เวลา เวลาทำงานเราก็เต็มที่กับแฟน ๆ ทุกคนจริง ๆ หรือว่าใครที่ อืม ใครที่ไม่ชอบเราก็อย่าทำแบบนี้เลย มันแบบทำร้ายจิตใจของ ของศิลปินมาก ๆ อืม
ไม่มียอมความใช่ไหม
ไม่มี ไม่มียอมความค่ะ
เออ สู้ถึงที่สุด
ใช่ สู้จนถึงที่สุด
ได้
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ มองตรงนะคะ
ต้องนี้